จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิมาดึงขาเห็ดออกเด้อจ้าเพื่อนๆ สิมาเบิ่งว่าการดึงขาเห็ดมันเป็นจั่งใดเด้อจ้าเด้อ ขั้นแรกเด้อจ้า เฮาต้องมีช้อนก่อนนะจ้า ช้อนหนึ่งอัน แล้วก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์เด้อจ้าเด้อ เพื่อทำความสะอาดจ้า เพื่อฆ่าเชื้อโรคเด้อจ้า ในการดึงเห็ดออกเด้อจ้า ในการดึงขาเห็ดออกเด้อจ้าเด้อ นี่นะจ้าเพื่อนๆ ดึงขาออกสิเด้อจ้าเด้อ อันนี้คือขามันเปื่อยแล้วเด้อจ้า ตอนที่เฮาตัดเด้อจ้าเด้อ ตัดแล้วก็อีกจักอาทิตย์หนึ่งขาเขาก็สิเปื่อยเด้อจ้า เฮาจะค่อยมาทำความสะอาดเด้อจ้า ต้องแคะออกเด้อจ้า แคะขาเห็ดออก ต้องเอาช้อนจ้า เอาช้อนแคะเด้อจ้าเด้อ แคะออกให้หมดจ้า เพื่อทำความสะอาดให้มันสะอาดแล้วเดี๋ยวชุดใหม่มันก็สิขึ้นเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ เห็ดขอนเขาดึงบ่ได้เด้อจ้าเด้อ เวลาเก็บขายหรือเก็บอีหยังจั่งซี้ต้องใช้กรรไกรเด้อจ้า ต้องใช้กรรไกรตัดเด้อจ้าเด้อ มันดึงบ่ได้จ้า คันดึงแล้วก็มันสิบ่งอกเด้อจ้า ต้องเอาช้อนจั่งซี้เด้อจ้า ช้อนแงะออก แคะออกจ้า แคะออกให้หมดเด้อจ้า ขามันจ้า ต้องแคะทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย แล้วเราจะค่อยหดน้ำเด้อจ้า บ่โดนดีเดี๋ยวเขาก็สิขึ้นเด้อจ้าเด้อ เขาก็สิมีดอกให้เด้อจ้า ต้องแคะออกจั่งซี้เด้อจ้า บ่ใช้มือเด้อจ้าเพื่อนๆเด้อ มันมีเชื้อโรคเด้อจ้า เราต้องเอาปลายช้อนเด้อจ้า ฉีดแอลกอฮอล์ให้มันเรียบร้อย ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคเด้อจ้า เดี๋ยวค่อยมาแคะเด้อจ้าเด้อ แบบนี้ล่ะจ้าเนี่ย เห็ดก็เริ่มออกเลยจ้าเนี่ย เพราะอากาศเริ่มร้อนแล้วจ้า เขาก็เริ่มมีดอกแล้วเด้อจ้า แคะออกให้มันหมดเด้อจ้า แคะออกให้มันสะอาดเรียบร้อยเด้อจ้า บ่ใช้มือเด้อจ้าเพื่อนๆ ต้องใช้ช้อนเด้อจ้า ฉีดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดให้ดี เวลาเก็บก็คือกันจ้า ต้องเอากรรไกรตัดฆ่าเชื้อโรค ฉีดแอลกอฮอล์ให้มันเรียบร้อยเด้อจ้า จั่งค่อยมาตัดเห็ดเด้อจ้าเด้อ จั่งซั้นเขาสิบ่งอกเด้อจ้า เขาคือเห็ดนางฟ้าเด้อจ้า นางฟ้าบ่ต้องใช้หยัง เอามือดึงได้เด้อค่ะ แต่เห็ดนี่ต้องบ่ได้จ้า ต้องสะอาดเรียบร้อยค่ะ เขาจั่งค่อยสิงอกให้ผลผลิตเด้อจ้า เขาจั่งค่อยสิออกเด้อจ้า เห็ด ต้องแคะออกจั่งซี้จ้า แคะออกให้หมดเลยจ้า ทำความสะอาดเขาเด้อจ้าเด้อ ต้องสะอาดจ้ะ บ่ให้แมงเข้า บ่ให้มดเข้าเด้อจ้า อันนี้คือเห็ดขอนขาวเด้อจ้าเพื่อนๆ อันไหนบ่ทันได้เปื่อยก็บ่ต้องไปแคะ บ่ต้องดึงเด้อจ้าเด้อ ดึงแต่อันเปื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็สิเปื่อยเองนะจ้ะ จั่งค่อยมาดึงทีหลังเด้อจ้า อันใดเปื่อยแล้วก็ดึงออกให้หมดค่ะ เขากำลังงอกเด้อจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะ กำลังดอกงามๆนี่ค่ะ อีกมื้อสองมื้อก็ได้ตัดแล้วจ้ะ โอเคจ้า เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการรดเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิรดให้เบิ่งว่ารดขนาดใด หลายขนาดใดเด้อจ้า
เอา
เฮาต้องรดพื้นเด้อจ้าเพื่อนๆ รดให้มันเปียกแฉะเลยจ้า รดให้เปียกเด้อจ้าเด้อ ให้เปียกแบบแฉะเลยค่ะ พื้นต้องเป็นน้ำเด้อจ้าเด้อ นี่แหละจ้า รดแบบนี้แหละจ้า ให้เปียกให้มีน้ำไปเลยจ้า แล้วเขาจะเก็บความชื้นด้วยจ้า เวลารดก้อนนะจ้าเด้อ ต้องรดแบบนี้นะจ้า รดแบบว่าให้มันเปียกไปเลยจ้า เพื่อบ่ให้หน้าก้อนเขาแห้งเด้อจ้า เดี๋ยวเขาสิออกเองนะจ้า บ่ต้องย้านว่าเขาสิเปียกแห้งเด้อจ้า เพราะว่าเขาก็ต้องการแบบบ่ให้หน้าก้อนมันแห้งนะจ้า มันก็ค่อยสิออกดีเด้อจ้าเด้อ รดไปเลยจ้า นี่แหละจ้า เอาให้เปียกให้ชุ่มไปเลยจ้า มื้อหนึ่งรดสองรอบเลยจ้า เช้าแลงก็ประมาณ 2 โมงเช้าจ้า 2 โมงเช้า 3 โมงเช้า แล้วก็บ่าย 3 บ่าย 4 4 โมง 4 โมงแลงเลยจ้า ก็รดเป็นครั้งเลยจ้าเด้อ ก็คือได้เก็บความชื้นได้ตลอดจ้า เอาให้เขาเปียกชุ่มไปเลยจ้า หน้าเขาสิบ่ได้แห้งเด้อจ้า บ่ให้หน้าเห็ดแห้งเด้อจ้า โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้า